เมย์ไม่สวยว่ะ
กุยลุยหมุยซุยกุยตุยฉุยลุย เมษาอ้วนตุยนุย
เอ้า
ไอ้อ้วน
พี่ว่าใส่ขาสั้นแหละไอ้เหี้ย
อะไร
ขายาวไม่คือเลย
กูหนัก 43แล้วกูอ้วน
ป้าสาธุ
พี่หนักกว่าเมย์10 โล
พี่หนาวหนูไม่ค่อยกินข้าวช่วงนี้เบื่อข้าวเหลือ43
ใช่เปล่า
ใช่
เอ๊ะในกระเป๋ามันมีอันนี้น่ะเห็นปะบนหัวพี่อะน่ารัก
นมหนักกี่โลครับถามก่อน
โอเค ไม่มีนมครับมันก็เลยหนักเท่านี้ ถามพี่
อากาอยากรู้เหรอ
ดีนะกูให้ตังค์เมีย
ผ่านไหมครับ
แทนผ่านไหมครับ
ลองปะล่ะ
ยินหน้ากระดาษ
ไอ้ลือผ่านไอ้ก้าไม่ผ่านไอ้ลือผ่านไอ้รันไม่ผ่าน มึงจะกวนส้นตีนทำไมเมื่อกี้กูก็บอกอยู่แล้วให้ใส่กางเกงสแลกดำหรือไม่กางเกงแบบกูเท่านั้น
อ๋อผมไม่ได้ยินพี่
ทำไมกูพูดในวอล
โอ้ยยังเฮียเอ้ยเริ่มมาละ
โอเคพี่ได้ยินแล้ว
ใส่แวนด้วยน้องใส่แวน
บ๊ายบาย
ขับสเก็ต
ท่านี้ว่ะ
ท่าไหนวะ
เดี๋ยวต้องไปกดตังค์เพิ่มแล้ว
ดีด้วย
เฮียจัด
เต็มระบบไปไหนเต็มระบบไปไหน
เราจะได้เปลี่ยนอีกหลายรอบ
ดีเคกลัวเมียเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ
เหมือนกันอะเอ้ยโทษโทษ
เหมือนอาก้าหรือเปล่า
อะอะไรนะเหมือนอาก้าไม่ใช่ไม่ใช่อย่าว่าพี่ผม
ดีเคห่อโอซีเว้ย
ไม่พูดเยอะครับเอาเงินตบ
ซิกซิกอะเหมือนอาก้า
ปากแค่นั้นแหละ
ซิกซิกอะครับไม่ใช่อาก้าออแบนนะอาก้าซิกซิกอะ
โอ้ย เขาแม่งโคตรตัวฟาร์มเลยนี่หว่าเฮียแต่ละคน
ใช่เหรอครับ อาก้าซิกซิกกลัวเมียเหรอครับ
ใช่ครับไม่กลัว
ไม่ใช่อาก้าออแบนนะครับอาก้าซิกซิกอะครับ
กูอาก้าซิกตี้ซิกมีเฮียอะไรไหม
เฮียมึงแอบ
ฟาร์มแล้วผม
อ้างนะครับนามสกุล
ยืนแอคไปวันๆตังค์ก็ไม่มี
ออแบน
ฮัลโหลครับถ้าใช้ซิกตี้ซิกเดี๋ยวมันเด่นไปเลยเลย
อ๋อ
ไม่ใจมึงฟอร์ม
จะโดนบ๊อบกระจุย
อะไรพี่เป็นเด็กสเก็ตพี่
มึงโนเนมเหรอ มึงฟอร์มซิกซิกหรอ
เด็กสเก็ตพี่
จะให้เก็บไปเลยหรือว่าให้ออกมาเล่นก่อน
เด็กสเก็ตครับฟอร์มช่างอะไร
แต่ละเด็กสเก็ตที่ใส่ลายสก๊อตหรือเปล่า
ช่าง
ถ้าเกิดมึงแพ้ไฟถ้าเกิดมึงเสียร้านนะ
โดนมึงอ่ะ
เล่นกลางถนนอ่ะ
สปีกกันเยอะๆนะครับ
ฟัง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 เล่นแล้วก็เอาศพไว้หน้าร้าน
เฮ้ย
กูไม่สนใจของอ่ะกูสนใจว่าพวกมึงชนะไฟหรือเปล่า
ขอโทษกูไม่เลือนแล้วกูไม่เลือนแล้ว
เล่นเอาศพกักไว้หน้าร้าน แล้วมึงก็ดูว่ามึงจะกันศพกันได้หรือเปล่า ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่สู้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
มีปากด้วยนะ
ใครอยู่ในร้านไม่ต้องไปเข้าไปไม่ต้องเล่นหน้าร้านที่สนใจชนะไฟคิดว่าฝึก
อะไรนะ
สายใหม่กระดวน
คืออะไรอ่ะ
เอาสายใหม่กระดวนปากไง
คืออะไรวะ
แล้วมึงจะหลบเนินกันยังไงอ่ะ
ไม่รู้
อยู่ฝั่งร้านเบอร์เกอร์ มันเนินมันจะ
ร้อยไหน
อยู่ฝั่งนี้ปะวะจะได้หลบเนินได้ ก็
มุมร้อยหันเข้าร้าน
เนินอ่ะอย่างที่บอก
เราก็ตบนี่เขาวิ่งมาใช่ไหมเราก็ตบซ้ายสวนแม่งเลย วิ่งตรงสวนตบนี่ไงตบเนี่ยตามลายเนี่ย แหวแล้วก็สวนแม่งเลย
สรุปเขาวิ่งเข้าร้าน
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ก็ให้เขาวิ่งเข้าร้านไปเลยที่เราก็เก็บตัวนอกร้านนะ มึงไม่ต้องเสลือไปในร้านนะโอเคไหม
ฟังที่กูบอกนะไอ้สัตว์กูโฟกัสการชนะ fight ถ้าเกิดมึงแพ้ fight มึงก็แค่เสียร้านกูไม่สนใจว่าของใครจะได้ กูสนใจว่ามึงชนะ fight หรือเปล่า
มันเปล่าเขาเยอะนะเว้ยเหี้ยเราไหว
มีก่อนเล็กปะมีก่อนเล็กตัวปะ
มีค่ะมีค่ะมี5ตัว
หนูไม่ได้พกก่อนเล็กมา
ของไม่เซ็ตเหรอของไม่
อ๋อพี่กิฟให้หนูเหรอ
ขอยาหน่อยขอยาวิ่งหน่อยครับขอยาวิ่งหน่อยครับ
มีขวดเดียว
เขาอยู่บนหลังคาไอ้ร้านนั้นเยอะนะ
แบ่งก่อนสองตัวดิ
ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรียกหน้าไฟเราเรียกหน้าไฟ
เปรียบเว้ย
เราเรียกหน้าไฟตรงพื้นถนน
ใครจะเอาก่อใหญ่นะมานี่
บิ๊บบิ๊บบิ๊บ
พี่มิว
อย่างที่บอกโฟกัสไฟอย่างเดียวยังไม่ต้องโฟกัสว่าเขาอยู่ไหนยังไง
ไม่ล่ะเราเป็นพี่น้องกันแล้ว
แกนเมษาบอกว่าจบนี่มันจะไปบาคาร่า
ปกติเขาเล่นปืนปะ
จะไปแต่งตัวก่อนเราเป็น
ไปไม่ชัวร์โคตรงอนนะ
ถ้ารวยก็เล่น
ใช่ไอ้ข้างบนเล่นปืนอ่ะพี่ยุ่งเลยนะ
ไหวคนเขาปืนเขายิงเราไม่ไหวหรอก20 คนอ่ะ
คนพากูก็คือพี่
ให้ปาระเบิดขึ้นไปไหมล่ะพี่
ไม่เอายังไม่ต้องโฟกัสตรงนี้ก่อนกู
หนูอยากรับงานร้องเพลง
ปืนมันไม่มี damage ไอ้สัตว์สุดท้ายเกิดมึงฆ่าเขาหมดได้เขาก็ต้องลงมาเล่นอยู่ดี
รับเด็กเอ็น
ก็ถ้าเกิดมึงรู้ระยะปืนมึงก็อาจจะไม่ต้องวิ่งเข้าไปใกล้ระยะปืนอ่ะหรือไม่มึงก็ชิดกำแพงฝั่งนั้นอ่ะ
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย
ฟังหน่อยครับ แค่นั้นแค่นั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
มารับไม้ยืนแถว1แถว2ยืน
เอาไปเชี่ยกดผิดชีวิตกินยาวิ่งทำไม
ไปเข้าไปแล้วนะ
เอ้ยเขาปล่อยเข้าร้านไปเลยปล่อยเข้าร้านไปเลยตัดหลังไปตัดหลังไปตัดหลังไปตัดหลังตัดหลังตัวตัดตัวช้าดิตัดตัวช้า
งูกินหางงูกิน
ตัดตัวช้าไปเลยตัดตัวช้าไปเลยปล่อยเขาเข้าร้านไป
ตัดตัวช้าตัดตัวช้าตัดตัวช้า
เอ้ยกูพ้นสนับห้า
ไอ้ก้าโดนสนับห้าไอ้ก้าโดนสนับห้า
เออขอบคุณมากขอบคุณที่บอกเว้ย กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย กีฬารีเพื่อนก่อนกีฬารีเพื่อนก่อน กีฬารีเพื่อนก่อนกีฬา
เอาเพื่อนด้วยเพื่อนไปชุบตรงไอ้นี่ข้างหลัง
กีฬารีเพื่อนก่อนกีฬารีเพื่อนก่อน
เบอร์เกอร์เวลาเบอร์เกอร์
ชุบอยู่ชุบอยู่
เฮ้ยเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบหน่อยเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบหน่อย
ปล่อยเขาเข้าร้านไปเลย
ตายตายตาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นออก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 
เออช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย เฮ้ยมันจะตาย
ด้วยมึงอย่าตายกัน
มาฝั่งนี้
ช่วยหน่อยนั่นน่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ
เคลียร์หน้าร้านเคลียร์หน้าร้าน
เบเซอ
เฮ้ยหน้าร้านรอก่อนมาเกิดวอร์โซน
ให้จบมาเล่นหน้าร้านจบเขาแยก เขาแยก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  เฮ้ยพี่ดิวัฒน์เอาเพื่อนไปชุบพี่ดิวัฒน์เอาเพื่อนไปชุบพี่ดิวัฒน์เอาเพื่อนไปชุบ เอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบ
ไปให้ตรงกลางอะตรงกลางเพื่อนเราตาย
ฮัลโหลครับผมกลับส่งไปร้านเบอร์เกอร์
ชุบอยู่ชุบอยู่
ไปร้านแต่งตัวนะครับ
ชุบอยู่นะชุบอยู่
เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนไหมเนี่ย
เพื่อนไม้เห็นเพื่อนไม้
เฮ้ยมึงพบกันหรือเปล่าฮะ
เล่นเลยพี่ชูเองมาเล่นเลยพี่ชูเอง
ชุบอยู่ชุบอยู่
หมดยังเขาหมดยัง ไปนู่นตรงเนินตรงนู้นน่ะตายยัง
แต่งตัวหมดหรือยังร้านแต่งตัวหมดหรือยัง
เอาศพมารวมตรงเต็นท์ดิเอาศพมารวมตรงเต็นท์
ไว้ตรง
ศพร้านเบอร์เกอร์เยอะนะครับศพร้านเบอร์เกอร์เยอะ
รวมศพหน้าร้าน
ศพหน้าร้าน เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคเฮ้ยไข่แย่ง
ตรงลุงเนี่ย
รวมศพหน้าร้านรวมศพหน้าร้าน
ศพมาวางตรงลุงเนี่ยเอาศพ
วางนี้เลยวางนี้เลยไม่ต้องเอาไปแอบนะไม่ต้องเอาไปแอบนะรวมศพหน้าร้าน
ศพมาวาง ตรงนี้ก็ได้
รวมศพหน้าร้านรวมศพหน้าร้านรวมศพหน้าร้าน
เก็บเอง อ่ะเก็บเลยเก็บเลยอ่ะ
ดีดีดีทำดี
มีใครเอาศพไปกักที่ไหนหรือเปล่า
กี่พลาดนิดนึงตรงที่ช็อตไอ้เนี่ย หน้าร้านเขากับหน้าร่มเนี่ย รู้ตัวช้าไปหน่อยว่าเราโดนเล่นตรงนี้ แต่ก็ยังดีที่กลับมาทัน
ประชาชน
เขาหมัดเยอะเลยนะพี่
เฮ้ยไปอ่ะ โอ้ NPC
NPC หรือเปล่า
ประชาชนชั้นสอง
NPC เหรอ
น่าจะ NPC นะเมื่อกี้
ใช่
ทำไมอยู่ดีมันไปเกิดวอร์โซนนะ
ต้องตมมันถึงจะยก
เม่เหลืออีกเท่าไหร่
ใช่เหรอพี่
โอ้ยังไม่ได้ครึ่งเลยพี่เพิ่งมาเก็บ
ร้านอื่นเสร็จแล้วนะร้านหนึ่งระวังมีคนมานะ
พี่เมย์ไม่รับรักผม
แต่พี่รักกล้าเหมือนเดิมแต่ว่าคนเสร็จแล้วนะระวังมีคนมา
ดีแล้วใช่ไหมในโรงในร้านที่อื่นไม่มีใช่ปะ ร้านเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย
กูถามว่ามึงจะเปลี่ยนไหม
ถามใครนี่
กางเกงอะ
เราเป็นพี่น้องกันนี่
มันมีแค่มึงตอนเนี้ยที่โดนใจ
ก็พี่น้องท้องชนกัน
ขอโทษได้ไหมล่ะ
หนาวอย่าเลย
ไม่มันเป็นสไตล์อะพี่
มันเดี๋ยวมันงอม
ก็ไปบอกเขาไง
ดีกว่าเปลี่ยนก็ได้ยอมเปลี่ยนสไตล์
เนี่ย
มาเลย
ที่สุด
ไม่แต่เราก็นามสกุลเดียวกันไง
อุปากสิ
90พี่รับหลังร้อย
มันเป็นอะไร มันยังไง
ลุงไปบอกหมอนะ
เฮ้ย
ลุงเดี๋ยวไม่
ไม่เป็นไร
จะไปบอกหมอว่า
หมอเข้ามาเอง
เดี๋ยวรอก่อนค่ะเพราะว่าเผื่อร้านอื่นมา
เผื่อแก๊งอื่นมาเพิ่มด้วยแหละไม่ใช่หรอก
ก็ผมจะใส่กางเกงตัวเนี่ย
รับงานร้อง
หมายถึงว่าใส่แต่กางเกงสไลด์ อุ๊ยพี่ปรับไอ้นี่ดีมัน normal ดีวิปเปอร์ไม่ได้ยิน
อะไร เนี่ยก็บอกเขาว่า ก็ผมจะใส่กางเกงตัวนี้ พี่ให้ผมได้ไหม
ใส่หน้าพี่ได้ปะ
นักเลงแหละ
อ้าว
ว่า ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ออกแนวเรือนพี่กีฬาหยุดเรือน
ถอยเล่นตรงศพเขา
คุยในหัวอยู่คุยในหัวอยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเขาด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนาวแล้วพรุ่งนี้จะเซ็ตของให้น้องหรือให้น้องเซ็ตจากตู้
ให้จากตู้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำหนาวพาไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันว่า